สองพี่น้องรีวิวรถ
สองพี่น้องรีวิวรถ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ EP ที่ 16
ครั้งนี้เป็น EP ที่ 16 แล้ว
ใช่
แล้ววันนี้เรามากับรถแคมรี่
ได้ไงนี่ข้างหลังนี่กองทัพของเราขนาดนี้ปาเจโร่ของเรารถ7ที่นั่ง
<laughs> ใช่
บอกเลยเนาะว่าของที่ทีอาคารนี่แค่ปาเจโร่รุ่นเดียวนี่ก็มีให้เลือกมากกว่า10คันแล้ว
มีมากกว่า 10 คันแล้วนะส่วนถ้าใครอยากได้รถ7ที่นั่งอย่างอื่นเนี่ย
ของ
ก็คือเรามีให้เลือกเพียบเลยนะ
ใช่ แต่คลิปนี้คือ
ว่า คือ
ราคาเริ่มต้นแค่600,000นิดๆเท่านั้นนะ
แล้วผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นนิดๆนะ
10,000 หมื่นนิดๆเท่านั้น
หมื่นต้นเลยแหละ
ราคาแบบโอ้โหดีมาก
หมื่นเดียว
แต่ไม่บอกหรอกคันไหนต้องรอชม
ใช่
เพราะงั้นเราไปดูกันเลยไหมกับคันแรก
อย่างนี้เราจัดมาอย่างนี้แล้ว งั้นซ้ายไปขวาแล้วกัน
ได้เลย
แล้วให้ลูกค้ารอสุ่มดูว่าคันไหนจะเป็น
คันไหนนะที่ราคาดี เพราะดูจากด้านนอกอ่ะ ก็คือยังไงสภาพที่เทียค่ะ สวยทุกคันอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าจะเป็นคันไหนก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
มา
มาคันแรกดีกว่า คันนี้เป็นปี 2020 เนาะ
ใช่ครับ
สีเงินแบบนี้สวยขนาดนี้
แล้วคันนี้ก็เป็นพรีเมียมด้วยนะ
ถูก แล้วต้องบอกว่าฟังก์ชันอะอะไรครบถ้วนหมดเลยเนาะ
ใช่
ฟังก์ชันแบบโอ้โห เยอะ
คือมีแล้วแบบถ้าสมมติเอาไปรับเด็กๆเนี้ยผมว่าเด็กชอบกันเยอะมากเลยนะ
ชอบ ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นรถ7ที่นั่งความสะดวกสบายการจุคนอะไรเงี้ย ดีอยู่แล้ว แล้วกับเนี่ยทรงที่สวยขนาดนี้
โฟนว่าจุดเด่นของปาเจโร่อย่างหนึ่งบอกก่อนแล้วกันว่าโฉมนี้เป็นโฉม minor change นะ จะมีความนี่ครับ ไฟของเขาคือแบบให้มาใหญ่มากนะ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight มีให้ครบหมด แล้วก็บอกก่อนว่าปาเจโร่เนี่ยโฟนว่าเหมาะกับสาย Family มากๆ
ใช่ บางทีคนอาจจะสงสัยว่า minor change กับโฉมก่อนอะต่างกันยังไง เดี๋ยวขอลองซูมเนาะ คันนี้กับคันนี้ให้เห็นชัดๆว่าแบบต่างกันยังไง กระจังหน้าอะไรของเขาต่างกันยังไงเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย
แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าดีไซน์ของเขาก็คือสวยสวยสวยทั้งคู่เลย
ใช่ เพราะบางคนเนาะอาจจะชอบโฉมก่อน หรือว่าบางคนชอบโฉมปัจจุบันก็แล้วแต่คนชอบเลย
ใช่
เพราะงั้นเราไปดูข้างในกันไหม
ป่ะ ต้องบอกงี้ล้อเขาใหญ่มากนะพี่เฟิร์น
ยังไง ใช่ แล้วล้อเงามากสวยมากแล้วมีล้อแม็กอีกต่างหาก
ล้อเงามาก สี two-tone อันนี้ขอบ 18 นิ้วนะครับ
โอ้โห ใหญ่สะใจ
นี่ ใหญ่สะใจ
เกาะถนนแน่นอน
ใช่
อ่ะ
ส่วนตรงนี้นะครับเป็นราวบันไดนะครับที่เอาไว้ขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ต้องใช้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นมาครับ แล้วก็จับตรงนี้เท่านั้นครับ สามารถขึ้นไปนั่งได้สบายๆเลย
เพราะอย่างนั้นคนตัวเล็กไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งที่ข้างล่างที่คอยรองให้เรา
ใช่
แล้วก็มีที่จับให้อีกต่างหาก ถือว่าตอบโจทย์รถ7ที่นั่งเป็นอย่างมาก
คันนี้เป็นฝั่งนู้นมีปรับไฟฟ้าไหมครับพี่เฟิร์น
ปรับไฟฟ้าไหม
เบาะ
อ๋อ ไฟฟ้าเรียบร้อยแล
ไฟฟ้าทั้ง้คู่นะเป็นเบาะปรับไฟ่ฟ้าทั้งคู่เลย
ว ใช ก็ถือเป็น option หนึ่งที่สะดวกสบายมากๆเนาะ
ใช่
ความจริงถามว่าระหว่างปรับไฟฟ้ากับปรับมือมันต่างกันมากไหมมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามันใจฟูอะเนาะเวลาแบบว่า
จริง
แค่กดนั่นนิดนึงแล้วมันได้
มัน เคยมีคนถามด้วยนะว่าแบบเอ้ย ปรับไฟฟ้าเนี่ยมัน มันปรับแล้วมันสะดวกสบายจริงไหมก็สะดวกสบายระดับหนึ่งแต่ว่าบางคนเนี่ยชอบความเร็วนะแบบ
ใช่ปุ๊บ
ปรับปุ๊บปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกของแต่ละคนและคันนี้เนาะมากับหน้าจอด้วยเนาะหน้าจอตรงกลางนี่ก็ถือว่าขนาดดีมากเลยนะ
ใช่แล้วแต่ความชอบ ให้มาใหญ่นะครั้งนี้
ใช่เพราะว่า ปกติเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆหรือว่าด้านหลังเนาะที่จะดูกันข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าถือว่าเขาตอบโจทย์มากๆเนาะทำมาแล้วแอร์ก็แยกด้านซ้ายด้านขวาด้วยถูกต้องไหม
อ่า อ่าโฟร์ชอบดีไซน์ของเขานะดูดิแบบ
ใช่
มันแบบดีปกติจะมีแบบอยู่ข้างบนอันนี้แยกเป็นซ้ายขวาแบบนี้สวยเลย
ใช่ใช่ อืมสวยสวย
แล้วก็เบรกไฟฟ้าต่างๆนะครับสวยมาก
เบรกมือไฟฟ้า ครบถ้วน
อืม
ด้านข้างของเขาเนาะก็มีที่แบบสอดเนี่ยด้านข้างตรงเนี้ย
ไอตรงเนี้ยเชื่อไหมว่าเขาอ่ะพี่เฟิร์นคิดว่าเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้วางของ
<laughs> ขอบคุณครับใช่ใช่ใช่
<laughs>
ก็เอาไว้วางพวกมือถืออะไรพวกนี้นะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่ตอนนี้นะใช้ดีไซน์แบบนี้เหมือนกัน
อืม อื
คือคันนี้เนี่ย
ม
ไม่ตกเทรนเลยโฟร์บอกอย่างนี้เลยอ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะมากกับการเดินทางเนาะนี่สายชาร์จของเขามีให้กัน2จุดแล้วก็มี HDMI อีก1จุดนะคะ
ก็คือสามารถเชื่อมต่อแบบให้ลูกๆหลานๆดูได้เลยครับจอด้านหลังเดี๋ยวค่อยเชลให้ดูนี่ส่วนพวงมาลัย
ใช่ ถูก
multifunction อะไรพวกนี้ก็ให้มาครบหมดใครชอบการขับขี่สนุกๆเนี่ยคันนี้ก็จัดให้เหมือนกัน
อืม
ถึงจะเป็นรถครอบครัวแต่ก็ยังแฝงมาด้วยความสนุกอยู่ดี
ถูก
สำหรับคนชอบขับรถนะครับ
ปะ
มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่พี่เฟิร์น
อันน่าสิ่งที่สำคัญเวลามีลูกๆหลานๆเนาะ
อ่า
จอนะคะจอมีมาให้แล้ว
ใช่ นี่โอ้โห
นะ
นี่
ยังใหม่อยู่เลยพลาสติกเขายังไม่แกะออกเลย
ยังไม่เอาออกเลย ใช่
แล้วก็มีแอร์ทุกจุดเนาะไม่ต้องกลัวร้อนเลยว่าแบบว่านั่งข้างหลังแล้วไม่โดนแอร์มีทุกจุดนะคะด้านบนหัวฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหลังมีครบถ้วนเลย
อ่า
แล้วก็แอร์ด้านหลังก็ไอ้นี่ได้เลยเนาะแบบว่าปรับจากด้านหลังด้านหน้าด้านหลังแยกกันมีไฟอะไรให้ครบถ้วน
ใช่ ใช่ ชาร์จแบตได้หมดครับผมนี่
ตอบโจทย์มาก ถูกนี่ที่ชาร์จแบตอะไรคือครบถ้วนจริง
โฟร์แอบเห็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบ เขาก็ใส่ใจดีนะก็คือ ตอนแรกอ่ะมันจะมีข้างหน้าใช่ไหมสาย HDMI เอาไว้แบบต่อจอแต่ว่าถ้าสมมติคนข้างหน้าอยากดูอย่างหนึ่งคนข้างหลังอยากดูอย่างหนึ่งก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าตรงเนี้ยสามารถ
ๆอืม แยกกันได้
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยสามารถเสียบแยกกันได้นะครับ
แล้วก็
ถือว่า
อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ย
เออใช่
ปกติรถเจ็ดที่นั่งรุ่นอื่น พี่เฟิร์นไม่ค่อยเห็นนะที่จะมีตรงที่เป็นข้างหลังคนนั่งด้วยปกติใช่
ทำให้สะดวกสบายมากกว่าเดิมอีกเนาะ
ปกติจะมีแต่ด้านหน้าเนาะแต่ว่าพอมีด้านหลังตรงเนี้ย คือถ้าสมมติว่ามีคนมีอายุหรืออะไรที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยอ่ะก็ไม่มีปัญหาก็ถือว่าขึ้นง่าย
โฟร์ว่าไม่ต้องถึงกับคนมีอายุหรอกแค่เราอ่ะเราก็ยังชอบเลยอ่ะมัน่
เด็กๆอ่ะ ใช
ดูสะดวกสบายอ่ะขึ้นง่าย
ถูก
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะแล้วก็ท้ายคันนี้
สวยงาม
ได้เป็นท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วพี่เฟิร์น
ใช่ คือถ้าสมมติว่าถือของกันมาเยอะๆนะไม่ต้องมาแบบนั่งคอยกดเลยนะ เนี่ยแค่ตึ๊ก
อ่า
เปิดให้อัตโนมัติ
ใช
ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่สะดวกสบายมาก
่ แล้วมาสี่คนก็พับเบาะได้
ๆถูก
ชอบอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเบาะของเขาพับออกได้แบบนี้ทำให้แบบ
ยังไง พับง่ายมากเนาะ
มันจุของได้เยอะ แล้วตรงเนี้ยไปต่อได้อีกนะ
ไปต่อได้อีกอ๋อ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าแบบมีแค่นี้ยังไปได้อีกเนาะ
เนี่ยใช่ไปได้อีกไปได้อีก
ถูก
ให้มาเยอะนะจุของ
แล้ว เยอะๆ แล้วก็ ถือว่าระบบปิดท้ายอะไรเงี้ยดีมากเลยนะ
ใช่
แล้วกล้องล่ะเป็นยังไงบ้าง
กล้อง นี่มันมีอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย
กล้องของเขาก็ม
กล้องมองหลังก็มีมาให้นะเวลาถอยหลังก็จะเห็นอะไรได้ชัดเจนมากกว่าเดิม
ี นะเซ็นเซอร์ของเขาก็มีเนาะถึง4จุดด้วยกันเลย
เอาง่ายๆก็คือแทบจะรอบคันเลย
ถูก
แบบถอยหลังติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ถูก อ่ะไป
ไปคันนี้กันบ้างเอ้ย
คันนี้ราคาได้บอกหรือยัง
ราคาเท่าไหร่พี่เฟิร์น
คันนี้ปี 2020 ราคา 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ
อ่า
ราคาเราดีมากเลยนะ เพราะว่าความจริงถ้าไปหาตาม
ใช่
ร้านอื่นเนาะหรือว่าไงเห็นราคาตลาดอยู่ประมาณ 800,000 กว่า 900,000 ถึง 1 ล้านก็มี แต่ของเราเนาะมาให้ราคา
อ่าใช่ครับ
799,000 บาทเลย ราคาถือว่าดีมากๆ
อืม
ไปคันต่อไปดีกว่า
ไปคันต่อไปดีกว่าแล้วมี
คันนี้ก็ต้องบอกเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นสีหายากสีสวยมาก
อืม
คันนี้เป็นปี 2018 จะเป็นโฉมก่อนเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบโฉมไหน
ใช่
ชอบโฉม
ใช่
minor change หรือว่าโฉมก่อนก็แบบอู้ก็สวยเหมือนกันไม่แล้วแต่ความชอบเลย
โฉมนี้ ใช่
มาข้างหน้าอาจจะมีความคล้ายๆกันเนาะมีอะไรอยาก
อ่า
present หรือเปล่า
เพราะว่า option ต่างๆดีไซน์ต่างๆคือคล้ายๆกันเลยแค่จะเปลี่ยนแบบตำแหน่งของไฟนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆแค่นั้นก็เลย
อื ม ใช่ไม่ได้ต่างกันมาก
ไม่ต่างและคันนี้ก็เป็นพรีเมียมด้วยนะ อ่า
พรีเมียมนะคะ ดูจากตรงนี้ปุ๊บ
ดูตรงนี้นะ
อ่ะ
ไป
ไปเข้าภายในกันดีกว่า
ภายในดีกว่าเนาะ
ลูกค้าบอก เอ๊ะทำไมรีบรีวิวจัง
พี่เฟิร์นรีบ
<laughs> น้องโฟร์มันมี smart keyless ด้วยหรือเปล่านะ
ใช่มันมี smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยจะมีตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยเนาะ
ใช่ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ
ก็คือเวลาเข้าออกเนี่ยง่ายทั้งคู่นะครับไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า
เบาะก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันเช่นเคยนะคะ
ใช
นี่ปรับ่ง่ายสะดวกสบายมากๆ หน้าจอของเขาก็มีคันนี้อาจจะเล็กลงมาหน่อยแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะคนขับรถอะเขาไม่ได้แบบว่าดูหน้าจอกันขนาดนั้นอยู่แล้วแอร์อะไรมีมาให้ครบถ้วนนะคะ
ใช่ครับ อืม
แยกด้านซ้ายด้านขวาเหมือนเดิมภายในค่อนข้างที่จะคล้ายกันเนาะ
ถ้าเรื่องแอร์อะโฟร์ว่าคล้ายๆกันเลยดูดีไซน์ที่เขาใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะ
ใช่
อ่า
ต้องบอกว่ารูปทรงภายในคล้ายๆกัน
เย็นเหมือนเดิมแน่นอน อืม
ฟังก์ชันอะไรคล้ายๆกันอาจจะมีปรับบ้างบางจุดตรงหน้าจอหรือว่าตรง สายชาร์จต่างๆเนาะแต่ว่าก็ถือว่า
ใช่ระบบต่างๆก็มีให้ครบหมด
แต่ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าครบจบในคันเดียวเนาะเพราะว่าปกติเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะมากอยู่แล้ว
ใช่
ก็ถือว่าโอเคเลยปะ
อ่า
ดูด้านตรงกลางหรือเปล่า
ตรงกลาง
ความจริงก็น่าคล้ายๆกัน
ใช่เพราะว่ามีความคล้ายๆกันนะนี่จอของเขานี่ครับ
นี่มีคนเปิดหน้าจอไว้ให้แล้วนะคะ
อ่า
นี่เบาะอะไรคือยังแน่นยังฟูทุกอย่าง
ใช
ที่ชาร์จตรงกลางก็มีให้เหมือนเดิม
่ เผื่อเดินทางไกลๆเนาะก็ยังมีที่ชาร์จให้นะแล้วก็ที่จับเนี่ยก็คือยังชอบเหมือนเดิมเลย
ใช่ ใช่
เขาให้มามาตรฐานดีมาก
ชอบจริง โอเคเลยด้านหลังคล้ายๆกันทุกอย่าง เพราะงั้นไปดูท้ายกันเลยดีกว่า
อืม โฟร์บอกเลยว่านี่ ปาเจโร่อ่ะเขามีเสน่ห์มากเลยนะตรงด้านท้ายของเขาเนี่ยคือเห็นปุ๊บก็คือจะรู้เลยว่า
เป็นปาเจโร่
เป็น ใช่มันจะแบบยาวแบบเนี้ย
ใช่
อ่า
ไฟตรงเนี้ยเนาะไฟด้วยอะไรด้วย
ใช่
สวยเซ็นเซอร์ก็มีมาให้เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่เซ็นเซอร์ให้ครบหมดครับมาตรฐานของเขาเลยมิตซูปาเจโร่หลายๆคนเนี่ยชอบกันมากนะ
ใช่ คันนี้อาจจะไม่ใช่ระบบไอ้นี่เนาะด้านหลังแต่ว่าไม่ได้ติดปัญหาเหมือนกันแล้วแต่ความชอบเพราะว่าแน่นอนว่าฟังก์ชันต่างกันราคาก็ต่างกัน
ใช่ ต่างกันครับ
ใช่คันนี้เท่าไหร่
แล้วราคาดีด้วย
หก
ขึ้นต้นด้วยกำลังจะพูดเลยอ่ะลงท้ายด้วย9
<laughs> หก 679หรือ699นะจำไม่แน่ใจหก
679 คันนี้ 679นะครับผม
คันนี้ 679,000 บาทนะคะ
อ่า คมกระดุมมีแถมให้แบบนี้เลยนะ
ใช่นี่
ตัดให้เป็นพิเศษจาก
ถูก
TR Car แล้วก็นี่ครับก็ ลงได้เหมือนเดิมนี่คันนี้เขาแอบพับตรงนู้นให้แล้วมันก็จะ
อา
เรียบแบบนี้เล่ยนี่
ตอนแรกเห็นเมื่อกี้งงว่าแบบเอ๊ะพับได้แค่นั้นเหรอแต่อะ
ไม่ใช่นี่
นี่คือพับได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีการพับเนาะ
ถึงบอกว่ามันไปได้อีก
ใช่
ที่โพสต์บอกไป
ใช่ใช่
นี่ครับ
เรียบมาก
ส่วน อารมณ์อะไรนะครับก็ฝากไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ที่เขาเก็บไว้นะ เป็นที่เก็บอะไรของเขาเนาะ
อืมโอเค
ประมาณนี้
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะราคา600,000กว่าบาท ใช
679,000
่
น่า
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ หมื่น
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 หมื่นกว่า
นิด
หมื่นนิดนิดหมื่นนิดนิด
ก็ฝากไว้เนาะกับคันนี้สีน้ำตาลหายากขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่
สวยมากๆแล้วราคาดีสุดๆเนาะ
เอาจริงๆถ้าสมมุติแบบ
ราคาแค่ 600,000 กว่า
เป็นมือหนึ่งนะ
ยังไง
ต้องไปบวกหลายหลายบาทนะ อันนี้แบบนี่ได้แบบนี้เลย
ใช่
อ่า
สีสวยงามทุกอย่าง มาคันต่อไป
โอเค คันต่อไป
คันต่อไปดีกว่า
นี่
สีดำขนาดนี้
สีดำที่โฟร์ชอบ
สีสวยมาก
<laughs> สวยจริงครับคันนี้
แล้วอย่างที่บอกเนาะรถ
โอ้โห
ทีอาร์คาร์ของเราเงากริบทุกคัน
คือกลิ่นอายของมิตซูอ่ะโฟร์ว่าเขาแบบมีความเป็นเหมือนคล้ายๆรถไฟฟ้า มันจะแบบดูโฉบเฉี่ยวแล้วแบบ อื้อหือ
สวยงามมาก
จริง อันนี้เป็นโฉมเดียวกับอันนู้นเลยนะ
เป็น minor change เรียบร้อยแล้ว
เป็นใช่ เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้ว ไฟต่างๆก็คือ เนี่ย อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งนิดๆหน่อยๆแต่คล้ายๆกัน
ใช่
คล้ายๆกัน
แล้วคันนี้นะคะ เป็นปี 2021 ด้วยปีใหม่มาก
ใช่ ปีใหม่มาก อืม
ข้างหน้าอะไรเขาก็คล้ายๆกับคันแรกเนาะที่เรารีวิวกันไป
ใช่
แต่เป็นสีดำก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าแบบบางคนชอบสีดำมันก็จะมีความเท่ขึ้นมาเนาะ
อ่า
จะมีความเท่ความสปอร์ตดูหรูหรามากขึ้น
นอกจากความเท่แล้วบางทีก็อาจจะเป็นสีมงคลของบางคนด้วยนะ
ใช่ อยู่ที่ความชอบเลยบางคนก็มงคลกับสีเงินแล้วแต่ความชอบ
ลูกค้าบางคนก็ ดูที่ทะเบียนเนาะ
ใช่ แต่อันนี้เป็นป้ายแดงนะคะเนี่ย
ป้ายแดงนะครับ ทีอาร์คาร์ นะครับ
<laughs> โอเค
ป่ะ
ไม่พูดเยอะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่คือ
ความจริงข้างในก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ
ด้านในเนี่ยคล้ายๆกันโฟร์บอกเลย body ด้านนอกด้านในคล้ายๆกันหมดเลย มาดูด้านใน เห็นไหม เหมือนกันเลย
เหมือนกันเปรียบเลย เหมือนกับคันแรกเลยนะคะ ด้านใน
อืม
ฟังก์ชันอะไรเราก็จะไม่พูดเยอะเนาะเพราะว่าได้แจ้งกับคุณลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไง่บ้างภายในอะไรยังไง
ใช
จากที่มองข้างในนะ ภายในข้างในก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่ โฟร์ว่าส่วนใหญ่อะลูกค้ากลุ่มเนี้ยไม่น่าแบบเรื่องของ option มากพี่เฟิร์น โฟร์ว่าเรื่องของความสบายมากกว่า
ใช่
ด้านในเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ จอก็มีให้ทุกอย่างมีให้ครบหมด แอร์ท้ายก็เป็นปรับไฟฟ้านะ
ใช่ แต่
แต่ลืมบอกไปว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นครีบฉลามนะเสาไฟฟ้า
ยังไง คลิปฉลามอ๋อคันแรกก็เหมือนกัน
สูงขนาดไหนโฟร์ต้องเขย่งขาไปดู
<laughs> แต่สูงเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะเรามีที่จับและที่ปีนให้ได้
ใช่
โอ้โห สวยมากเนาะคันนี้แล้วดูด้านท้ายเขาเนาะสวยสวย
อืม ใช่ นี่ดำตัดกับสีแดงเนี่ย ลงตัวมาก อ่ะ เปิดให้ดูก่อนแล้วกันนิดนึง
ถูก แหมอยากจะโชว์ว่าเป็นระบบไฟฟ้า
ก็มันสบายเนาะ <laughs> ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ
สบายสบายจริง
นี่
เหมือนกันทุกอย่างนะคะ
ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้อะไรได้นะทุกคน ครบหมดทุกอย่าง
ไป
ป่ะ
ขอฝากราคาไว้ก่อน
เท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคานะคะ 779,000 บาทเท่านั้น ราคาดีมาก ดีจนเงียบไปเลยงง <laughs> งง
กำลัง
ไปหมด นึกว่าใช่อยู่ไหม
ประมวลผลอยู่
ปี 2021 นะคะ ราคา 779,000 บาทเท่านั้น ราคาดีมาก ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเจ้าอื่นเขาขาย
ใช่
8 8 9 อะไรเงี้ย เลข 8 เลข 9 แต่วันนี้ที่เทียคาจัดมาให้นะคะ เป็นโปรโมชั่นเนาะ ต้อนรับอะไรไม่รู้แต่จัดโปรไว้ให้กับคุณลู่กค้า
ใช
ก็เลยราคาดีขนาดนี้ 779,000 บาทไปคันต่อไป
ป่ะ
คันนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ที่เราบอก
ว่า
ราคา 600,000
โอ้โห
ต้น 600,000 ต้นในที่นี้คือไม่ใช่แบบ 640,000 นะ
600,000ต้นนี่คือ 650,000 งี้ปะ
ไม่ใช่อันนั้น 600,000 กลางนะคะ
อ๋อ 600,000 กลาง
คันนี้ราคา 629,000 บาท
629,000 บาทแล้ว
เป็นปี 18
ใช่ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น
ใช่
หมื่นแบบ
หมื่นนิดๆอ่ะ
10 อ่ะ ประมาณนี้
คันนี้สวยมากเหมือนกัน
ใช่
จะเป็นโฉมก่อนเนาะก็จะสวยอย่างเงี้ย
ใช่
มีอะไรฟังก์ชันครบจบเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
กับคัน2ที่เรารีวิวไปเนาะ
ใช่ครับ
คันสีน้ำตาล คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์หลายๆอย่าง สวย เงา
อ่า
วับ ข้างในภายในก็คิดว่าเหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
จะรีวิวไหมหรือว่าไม่เป็นไรดี
ปุ๊บปิดไว้ตรงนี้แล้วกัน
ปิดไว้ตรงนี้ดีกว่า ก็คันนี้ก็ 629,000 บาทนะคะแล้วก็ข้างๆนี้
ใช่ครับ
799,000
779,000
ใช่ไหม
ใช่คันนี้ 779,000
อ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวให้พี่ตัดต่อเขาไปขึ้นราคาเอา
<laughs> เอาโยนงานอีกแล้ว
แต่ราคาจะประมาณนี้แหละ ประมาณ 600,000 ถึง
ใช่
700,000 บาท
อืม
ของเราก็ นอกจากมีที่โชว์มาอยู่คันนี้4คันก็ยังมีอีกนะคะ ให้เลือกเยอะเลย
ใช่
บอกเลยว่าปาเจโร่ของเรามีให้เลือกเกือบ10คัน
อืม
แล้วก็ไม่รวมกับ7ที่นั่งคันอื่นยี่ห้ออื่นด้วยนะ
อืม
คือต้องบอกเลยว่ามาที่ทีอาคาที่เดียวคือครบจบ
ใช่ครับ
ดูได้ทุกแบบทุกยี่ห้อ
ถ้าอยากได้รถ7ที่นั่งจริงๆเรามีทั้งแบบโอ้โหตั้งแต่เลนส์300,000เลยเนาะ
ใช
ถึง่แบบยันเกือบล้านก็มีนะ
ถูกต้อง
อ่า
แล้วแต่ความชอบและความแบบว่าอยากจะได้ฟังก์ชันแบบไหนของแต่ละคน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งแบบความชอบก็ไม่เหมือนกันเนาะก็อย่างที่บอก
ใช่
เพราะอย่างนั้นก็นั่นแหละ เลือกตามที่เราชอบแล้วก็ตามงบของคุณลูกค้าเนาะ
อืม ใช่
โอเค ก็อย่าลืมนะคะ ปิดคลิปดีกว่าเนาะ
ปิดคลิปเลยครับ
รถสวยคุณภาพดีต้อง
ที่ทีอาคาเสรีไทยครับ
ค่ะ แล้วก็ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลย มีทุกแบบทุกยี่ห้อ
อืม
สนใจแบบไหนบอกมาเถอะ แล้วก็รถยุโรปอะไรเราก็มีเนาะ
ใช่
โอเค
ลองทักเข้ามาได้ครับว่าอยากได้แบบไหนครับของเราเนี่ยมีให้อยู่แล้วอ่า
ใช่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สามารถติดตามเราทางช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ
ด้านล่างนี้เนาะ ด้านล่างนะ โอเค
ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ